ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ครูต้องขอโทษด้วยที่การสอนครั้งแรกเนาะของ คาบเรียนนะ เป็นการอัดคลิปออนไลน์นะคะ เพราะว่าตอนนี้ครูยังติดภารกิจอยู่ที่ต่างจังหวัด ซึ่ง เอ่อมีความ แบบมันไม่สะดวกคล่องตัวเนื่องจากพ่อครูยังอยู่ในโรงพยาบาลเป็นช่วงที่กำลังกำลังมีอะไรเปลี่ยนแปลงหลายอย่างครูก็เลยเอ่อติดติดขัดขัดนิดนึงในเรื่องของช่วงเวลานะคะ แต่ก็ขออภัยด้วยนะ ก็อาจจะเป็นระยะเวลาไม่นานนักนะคะ อ่าตอนนี้ครูก็จะมา ปฐมนิเทศรายวิชาแล้วกันเนอะเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงแบบเพิ่มถอนเนอะบางคนอาจจะมาฟังคำอธิบายรายวิชามาเห็นรายวิชาแล้วอาจจะไปชักชวนเพื่อนมาลงเพิ่มหรือว่าโอเคไม่ไหวเปลี่ยนกลุ่มดีกว่าไปเรียนวิชาอื่นนะคะก็ยังก็ยังทันในช่วงเพิ่มถอนนี้เนาะแต่ว่าในช่วงของ intro หรือปฐมนิเทศเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ยาวนักนะคะใครที่เคยเรียนกับครูมาแล้วก็คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเรียนกับครูมาแล้วแหละก็เป็นสไตล์เดิมนะในการเรียนก็เรียนในชั้นเรียนนะคะเข้าเรียนตรงตามเวลาเนาะเลิกเรียนก็แล้วแต่เรียนเสร็จเร็วก็เลิกเรียนเร็วเรียนเสร็จช้ามีงานต่อก็เลิกเรียนตรงตามเวลานะคะอ่ะวิชานี้ก็สองสองแปดสองสี่หนึ่งหกสี่นะคะเป็นรหัสของอ่าหลักสูตรของพวกเราหลักสูตรหกสี่เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราได้ตัวไฟล์ของเอกสารประกอบการสอนไปอะค่ะอาจจะเห็นว่ารหัสมันเป็นห้าเก้าเนาะมันเป็นอ่าเอกสารที่ครูทำตั้งแต่ในสมัยหลักสูตรห้าเก้านะคะแต่ว่าชื่อวิชาและคำอธิบายหรือรายละเอียดของรายวิชาเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะเพราะฉะนั้นหน้าปกอาจจะดูเป็นอดีตชาตินิดหนึ่งเนาะแต่ว่าเนื้อหานะคะก็ยังทันสมัยอยู่เนาะ ในรายวิชานี้นะคะใครที่เรียนภาษาศาสตร์มาแล้วก็คงจะเคยได้ยินคำว่าอรรถศาสตร์หรือ semantics นะคะก็เป็นวิชาเกี่ยวกับ ระบบของภาษา ระบบหนึ่งก็คือระบบความหมายนะคะ วิชานี้เป็นวิชาเอกเลือกเนาะสามหน่วยกิตนะคะ บรรยายในชั้นเรียนสามชั่วโมงนะคะแล้วก็ไม่มีฝึกปฏิบัติในที่นี้ก็คือไม่ไม่เหมือนวิชาการพูดที่มีฝึกปฏิบัติอย่างชัดเจนนะคะแต่เราก็จะมีการทำแบบฝึกหัดทำรายงานในชั้นเรียนนะคะแล้วก็ใน หนึ่งสัปดาห์ก็ควรมีเวลาให้สำหรับวิชานี้สักหกชั่วโมงต่อสัปดาห์เนาะ คำอธิบายรายวิชาบอกว่า เป็นการศึกษาเกี่ยวกับระบบความหมายนะคะ ความหมายในระดับคำนะคะ ทฤษฎีการให้ความหมายเนาะ การแบ่งชนิดของคำตามเกณฑ์ความหมายนะคะ การวิเคราะห์องค์ประกอบทางความหมายของคำและความหมายในระดับประโยค รวมถึงพูดถึงการเปลี่ยนแปลงทางความหมาย ก็จะเห็นว่าคำที่พูดไปพูดมาซ้ำไปซ้ำมาบ่อยๆ ก็คือคำว่าความหมาย เพราะฉะนั้นเรียนในรายวิชานี้แล้วนะคะ เราก็จะรู้ว่าเมื่อเราจะต้องวิเคราะห์สิ่งที่อยู่ในภาษา เราจะพูดถึงในเรื่องของความหมายเนาะ เช่น คำคำนั้นมีความหมายว่าอะไรบ้างนะ คำคำนั้นมีการให้ความหมายตามทฤษฎีของการอธิบายความหมายว่ายังไงเนาะ เมื่อแบ่งชนิดของคำโดยใช้เกณฑ์ความหมายแล้วเนี่ย คำแบ่งออกเป็นกี่ชนิดนะ เราอาจจะคุ้นเคยการแบ่งชนิดของคำตามเกณฑ์ไวยากรณ์แนวเดิมนะคะ ไวยากรณ์โครงสร้างเนาะ ก็แบ่งชนิดของคำด้วยเกณฑ์ที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าจำได้ก็ไวยากรณ์แนวเดิมก็แบ่งชนิดของคำตามเกณฑ์หลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่ความหมายใช่ไหมคะ หรือว่าไวยากรณ์โครงสร้างก็จะแบ่งชนิดของคำตามเกณฑ์ของตำแหน่งที่ปรากฏนะคะ แต่ว่าเมื่อเราเรียนอรรถศาสตร์พูดถึงความหมาย เพราะฉะนั้นเราก็จะพูดว่าถ้าเราเอาเกณฑ์ความหมายมาแบ่งชนิดของคำเนี่ย มันจะแบ่งคำได้เป็นคำกี่ชนิดนะคะ ต่อมาการวิเคราะห์องค์ประกอบทางความหมายของคำเนาะ องค์ประกอบแปลว่าคำหนึ่งคำเนี่ยมันประกอบกันขึ้นจากหลายความหมายย่อยมารวมกันเนาะ เราก็จะเอามาบอกว่าคำหนึ่งคำนี้มีองค์ประกอบทางความหมายอะไรบ้าง แล้วมันไปสัมพันธ์กับคำอื่นอย่างไรบ้างนะคะ พูดถึงความหมายในระดับประโยคนะคะ ว่าการเรียงคำเข้ามาในประโยคเนี่ยมันสื่อความหมายได้อย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็บทสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางความหมายเนาะนะถ้าเราเป็นนักภาษานะคะ เราก็จะรู้ว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ ภาษายังใช้อยู่ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดถึงในระบบความหมาย เราก็จะมาเรียนรู้ว่าเมื่อสิ่งต่างๆเปลี่ยน เช่นสังคมเปลี่ยนวัฒนธรรมเปลี่ยนเวลาเปลี่ยน ความหมายของคำมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะจบบทเรียนนี้ด้วยคำอธิบายที่เกี่ยวข้องกับคำว่าความหมายทั้งหมดเลยนะ อ่า ทีนี้ในในรายละเอียดของการเรียนการสอนต่างๆเนี้ยนะคะ อ่า โดยภาพรวมแล้วนะ ก็เหมือนเดิมแหละ วิชาหนึ่งก็หนึ่งร้อยคะแนนใช่ไหมคะ ก็จะมีการสอบกลางภาคเนาะ เราก็จะสอบกลางภาคกัน ยี่สิบห้า คะแนนนะคะ สอบปลายภาค อ่า ก็ ยี่สิบห้า คะแนนนะคะ เราจะมี งานกลุ่มเนาะ งานกลุ่มที่เป็นงานชิ้นใหญ่ก็อาจจะ สิบห้าถึงยี่สิบ คะแนนนะคะ มีงานเข้าห้องเรียน เข้าชั้นเรียนเนาะ เข้าชั้นเรียนใครเคยเรียนกับครูก็ไม่ขาดไม่ลาไม่มาสายเลยก็ สิบ คะแนน ขาดหนึ่งครั้งก็หักไป หนึ่ง คะแนน มาสายลาก็หักไป ศูนย์จุดห้า คะแนนนะคะ ก็เป็นการเข้าชั้นเรียนที่ ง่ายอะ มาเข้าก็จะได้คะแนนแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นงานที่เป็นชิ้นงานต่างๆเนาะ จะเป็นงานเดี่ยว จะเป็นงาน เอ่อ กลุ่ม หรือจะเป็นงานคู่ ก็จะเป็นชิ้นงานต่างๆที่อยู่ในคาบเรียนนะคะ หรือเป็นการบ้านนะ ก็รวมกัน หนึ่งร้อย คะแนน ตัดเกรดก็ แปดสิบ ขึ้นไปได้ เอ เนาะ วิชานี้ก็ไม่ค่อยที่จะ มีใครตกเท่าไหร่นักนะ ไม่เหมือนตอน สอนภาษาศาสตร์ก็จะมีบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ตอนนี้โตแล้วเนาะ ปรับตัวกับการเรียนได้แล้วก็คิดว่าสบายๆนะคะ วิชานี้ อ่ะ ทีนี้เราลองมาดูเนื้อหานะคะ ในตัวเอกสารประกอบการสอนเนี่ย ใครจะใช้เป็นไฟล์ในการเรียนก็ได้ หรือใครจะปริ้นออกมาเป็น paper เข้าเล่มก็ได้นะคะ แต่ว่าเมื่อมาเรียนทุกคนจะต้องมี ตัวเอกสารนี้มานะคะ ขออนุญาตไม่อ่านเอกสารผ่านโทรศัพท์มือถือเนาะ โทรศัพท์มือถือมันเล็กมากแล้ว ครูก็จริงๆอ่ะครูไม่ได้อยากเป็นคนสอนเร็ว แต่ว่าครูอาจจะเป็นคน เอ่อ คิดเร็วพูดเร็วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าหนูดูในมือถือเนี่ย มันจะเห็นตัวอักษรตามครูไม่ค่อยจะทันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น iPad ก็พอได้เนาะ ถ้าเป็นตัว paper ก็โอเค แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถืออันนี้ ไม่ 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 ไม่อยากให้ใช้โทรศัพท์มือถือเป็น เป็นเอกสารประกอบการเรียนเนาะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัว มานิดนึงนะคะ ในการเรียนครั้งต่อๆไปเนาะ อ่ะ เราลองมาดูเนื้อหานะคะ ว่าเนื้อหาของอรรถศาสตร์เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะ ถ้าในบทที่หนึ่งครูก็จะพูดถึงความเป็นมานะของศาสตร์ที่ชื่อว่าอรรถศาสตร์นะคะ ความหมายของมันหมายความว่าอะไร มันเกิดจากคำสองคำมารวมกันเนาะ มันมีความหมายที่หมายถึงการพูดถึงการศึกษาถึงความหมายในถ้อยคำนั่นแหละนะคะ แล้วก็พูดถึงลักษณะของการศึกษาอรรถศาสตร์ในปัจจุบันนี้นะ ความสัมพันธ์ของอรรถศาสตร์กับแขนงวิชาอื่นๆเนาะ แน่นอนอรรถศาสตร์มันเป็นเรื่องของความหมายภาษา คุณสมบัติสำคัญของภาษาก็คือการใช้สื่อความหมาย ดังนั้นอรรถศาสตร์ก็มีความเกี่ยวข้องกับการสื่อความหมาย มันก็ไปเกี่ยวข้องกับแขนงวิชาอื่นๆอีกมากมายนะคะ ประโยชน์ของอรรถศาสตร์เนาะมีมากมายนะ จริงๆแล้วเรียนอรรถศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้แบบโอ้โหเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้ ไม่จริงเลย ต่อมาเวลาเมื่อหนูเรียนวิชาอรรถศาสตร์จบแล้วนะคะ หนูจะมองคำแต่ละคำ จะฟังคำแต่ละคำ แล้วจะตีความหมายของคำแต่ละคำเนี่ยลึกลงไปมากกว่าเดิมอีก แล้วหนูก็จะสนุกกับการศึกษาถึงความหมายของคำ เนาะ ต่อมาในบทที่สองจะพูดถึงเรื่องของระบบความหมายนะ เป็นแนวคิดทฤษฎีพื้นฐานเกี่ยวกับอรรถศาสตร์นะคะ ว่าว่านักอรรถศาสตร์เขามีทฤษฎีอะไรกันบ้างเมื่อจะพูดถึงการให้ความหมายนะคะ พูดถึงสภาวะลักษณะทางความหมาย คำว่าความหมายคืออะไรนะคะ แนวคิดเรื่องความหมายการแบ่งประเภท แล้วก็ในความหมายของคำศัพท์ในภาษาไทยเนี่ย เราจะวิเคราะห์ในประเด็นใดบ้างนะคะ ในบทที่สามเรื่องของความหมายในระดับคำนะ ก็คือเรื่องของความหมายนั่นแหละ แล้วเราก็จะพูดว่าในระดับคำเนี่ย เมื่อเราจะพูดถึงคำหนึ่งคำ เราจะพูดถึงอะไรบ้างนะคะ ก็มีหัวข้อความหมายของคำ ส่วนประกอบของความหมายของคำนะ การวิเคราะห์ความหมายของคำ การแบ่งชนิดของคำตามเกณฑ์ความหมายนะคะ ในบทที่สี่เนาะ ก็จะพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคำนะ เวลาเรานึกถึงคำในภาษาหนึ่งหนึ่งนะโห มันมีคำเป็นร้อยเป็นพันคำเลยเนาะ ถ้าเราแบบว่างพอเราก็จะสามารถนับได้ว่ามีคำกี่คำอยู่ในภาษาของเรานะคะ แต่ว่าคำเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่แยกแตกต่างจากกันเลย มันมีความสัมพันธ์ที่เราจะอธิบายได้นะคะ เช่นความสัมพันธ์แบบตรงกันข้าม ความสัมพันธ์แบบจากกลุ่มลูกกลุ่มเนาะ ความสัมพันธ์แบบขัดตรง เอ่อ อะไรนะ เหมือนกัน อย่างเงี้ย ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าความหมายของมันเนี่ยมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงและเกี่ยวข้องกันอยู่นะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์ความสัมพันธ์ทางความหมายของคำ คำเนี่ยอยู่ในหมวดเดียวกันนะ กับคำต่างหมวดกันก็มีความสัมพันธ์ต่างกันไปด้วยนะ คำที่อยู่ในหมวดเดียวกันก็อย่างเช่น เอ่อ เสื้อ กางเกง รองเท้า หมวก อ่า ก็เป็นคำในหมวดเครื่องแต่งกายนะคะ ก็อยู่ในหมวดเดียวกัน ก็มีความสัมพันธ์กันแบบหนึ่ง หรือคำต่างหมวดกัน อย่างเช่น คำคำหนึ่งอยู่ในหมวดคน อีกคำคำหนึ่งอยู่ในหมวดอาหาร อะไรเงี้ย คำหนึ่ง คำคำหนึ่งอยู่ในหมวดสัตว์ อีกคำคำหนึ่งอยู่ในหมวดกริยา ก็อยู่คนละหมวดคนละความหมายกันนั่นแหละ คนละหมวดความหมายกันเนี่ย มันสัมพันธ์กันได้ยังไงเนาะ ก็จะอธิบายอยู่ในบทที่สี่นะคะ ในบทที่ห้า การวิเคราะห์องค์ประกอบของคำนะ องค์ประกอบของคำหรืออรรถลักษณ์นะคะ ก็เป็นการบอกว่าในคำคำนั้นน่ะ หนึ่งคำนั้นเนี่ยมีความหมายย่อยๆอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งความหมายย่อยๆนั้นก็จะไปเหมือนกับคำอื่นๆที่มีความหมายย่อยนั้นอยู่อีกเนาะ เรียกว่าเป็นอรรถลักษณ์ที่เหมือนกันเนาะหรือบางอันก็อาจจะเป็นอรรถลักษณ์ที่ต่างกันนะคะเมื่อเราจะแสดงความสัมพันธ์ทางความหมายของคำเราสงสัยว่าเออคำสองคำนี้มันมีความเหมือนกันหรือมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างในเรื่องของความหมายเราก็อาจจะเอามันมาเปรียบเทียบโดยการวิเคราะห์อรรถลักษณ์แล้วเราก็จะพบว่าสิ่งไหนที่มันเหมือนกันแล้วก็สิ่งไหนที่มันต่างกันนะคะในบทนี้ก็จะเรียนเรื่องของการวิเคราะห์หน่วยอรรถหรือหน่วยหน่วยความหมายนะคะแล้วก็แสดงมันออกมาให้เห็นนะเวลาเราเรียนเรื่องของการวิเคราะห์คำใช่ไหมเราก็แสดงคำประกอบขึ้นจาก คำชนิดใดมาประกอบกันเป็นคำผสมคำชนิดใดมาประกอบกันเป็นคำซ้ำนะหรือเวลาเราวิเคราะห์ประโยคประโยคชนิดนี้เป็นประโยคชนิดไหน นะเวลาเราวิเคราะห์ พยางค์พยางค์ประกอบไปด้วยหน่วยเสียงใดบ้างใช่ไหมคะเราก็วิเคราะห์ได้ในระดับอรรถศาสตร์ก็เป็นการวิเคราะห์องค์ประกอบของคำเราก็จะบอกได้ว่าคำนั้นนะมีความหมายใดประกอบขึ้นมาเป็นคำคำนั้นนะคะ อ่ะต่อมาในบทที่หกก็พูดถึงความหมายในระดับประโยคแนวคิดเรื่องของความหมายความสัมพันธ์ทางความหมายของประโยคนะคะแล้วก็พูดถึงความกำกวมของประโยคเนาะประโยคนี่มันอาจจะสื่อความหมายได้ไม่ไม่ได้มีหนึ่งเดียวอะมีความหมายได้มากกว่าหนึ่งความหมายเราก็เรียกว่าประโยคกำกวมนะคะแล้วก็การตีความหมายของรูปประโยคนอกจากนี้พูดถึงประโยคที่มีความหมายในแง่ของเจตนานะเจตนาของคนพูดสื่อความหมายได้ว่าอะไรในประโยคนั้นนะคะก็เป็นบทที่หกส่วนในบทที่เจ็ดซึ่งเป็นบทสุดท้ายก็พูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางความหมายนะคะแนวคิดของมันพูดไว้ว่าอะไรบ้างการเปลี่ยนแปลงมีแบบใดบ้างสาเหตุและปัจจัยนะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมีอะไรประเภทของการเปลี่ยนแปลงข้อสังเกตในการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ผลของการเปลี่ยนแปลงความหมายไปนั้นมันเกิดผลอะไรได้บ้างนะคะในบทเรียนก็จะมีอยู่เจ็ดบทเนาะ อ่าไม่เยอะนะคะก็เน้นถึงเรื่องของทั้งการอธิบายแล้วก็การวิเคราะห์นะเวลาเรียนก็อาจจะใช้เอกสารตัวนี้เลยไม่ได้ทำเป็นก็ก็มีหรอก PowerPoint อะแต่ว่าถ้าเกิดว่าสังเกตว่าพอใช้ PowerPoint หลายๆคนก็อาจจะไม่ไปอ่านในตัวหนังสือเท่าไหร่นักนะคะก็จะไม่ค่อยเกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเท่าไหร่เนาะเขียนหนังสือมาเยอะแยะเลยพอไปทำเป็น PowerPoint มันอาจจะเห็นชัดขึ้นแต่มันอาจจะไม่เห็นรายละเอียดนะคะครูก็จะใช้สองอย่างรวมกันเนาะทั้งตัวเอกสารที่เป็นที่เป็นข้อความแล้วก็ตัว PowerPoint นะคะเหมือนเดิมเนาะเวลาเรียนกับครูอ่าการที่เราจะใช้ เอกสารเออไม่ใช่งานเขียนงานตอบเนาะก็ให้ใช้กระดาษ เอ สี่ นะคะ ในทุกคาบทุกคนก็ต้องเตรียมกระดาษ เอ สี่ เอามาเนาะพอครูบอกว่าเอากระดาษขึ้นมาทำงานนะคะ ก็ให้เอากระดาษ เอ สี่ เนาะขนาด เอ สี่ จะมีเส้นหรือไม่มีเส้นก็ได้นะคะ ก็ไม่รับส่งงานที่ไม่ ไม่ใช่ขนาด เอ สี่ นะ เพราะมันก็จะหลุดหายไปเย็บเข้าเล่มเข้าอะไรก็ไม่ได้ตรงไม่ได้อะไรกับคนอื่นเขาเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือ ถ้าส่งงานแล้วมันเป็นงานที่ไม่ได้จบภายในหนึ่งแผ่นน่ะ ต้องมีแผ่นที่สองแผ่นที่สามเนี่ย ช่วยแม็กนะคะ ช่วยแม็ก ช่วยเย็บมุมมาให้หน่อยนะคะ ไม่ใช่พับแบบให้มันติดติดกันอะแล้วพอมันไปโดนกระดาษแผ่นอื่นมันก็กระจัดกระจายหายออกไปนะคะ เออ ก็ต่อแล้วก็เวลาเขียนงานส่งเนี่ยก็ช่วยเขียนกลุ่มหน่อยเนาะ กลุ่มเรียนที่เท่าไหร่นะคะ อรรถศาสตร์เนี่ยครูสอนสองกลุ่มก็มีกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองนะคะ เขียนชื่อเขียนนามสกุลเขียนรหัสเนาะ แล้วก็เขียนกลุ่มเรียนมาด้วยนะคะ บางคนทำงานมาดีมากเลย ไม่เขียนอะไรมาทั้งสิ้น ต้องมาตามหากันเนาะ ว่าเป็นใครเป็นเจ้าของงานนะคะ อย่าให้เป็นแบบนั้นเนาะ อ่ะ ทีนี้ใน ในการปฐมนิเทศรายวิชาก็มีประมาณนี้นะคะ อยากให้ทุกคนรู้ว่าการเรียนในรายวิชาอรรถศาสตร์เนี่ยมันมีเนื้อหาอะไรบ้าง ดูซิว่าตรงกับจริตเราไหมเนาะ เออ ถ้ามันไม่ตรงยังมีกลุ่มอื่นให้เราเลือกเปลี่ยนอ่ะ ก็อาจจะไปเปลี่ยนได้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีประโยชน์นะคะ ใครที่อยู่ในช่วงที่ต้องคิดหัวข้อวิจัยเนาะ มันก็จะช่วยทำให้เรามองลักษณะของภาษาได้กว้างขวางมากขึ้น อาจจะเกิดปัญหาการวิจัยเพิ่มขึ้นได้นะคะ อ่ะ เนื้อหาของวันนี้จะเอาแค่นี้นะคะ ทีนี้เรื่องที่จะแจ้งต่อไปก็คือในสัปดาห์หน้านะ สัปดาห์หน้าเนี่ยครูติดลาราชการนะคะ ก็อาจจะเอ่อต้องงดไปเนาะ ทีนี้ถ้างดไปแล้วเนี่ยก็อาจจะอยากให้ อยากให้ทุกคนอ่านบทที่หนึ่งนะ เป็นการบ้านนะ อ่านบทที่หนึ่งไปก่อนอ่านให้รู้เรื่องเนาะ แล้วพอเรามาเจอกันในสัปดาห์ที่สามเนี่ย ครูก็จะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก่อนที่จะอธิบายก็อาจจะถามคำถามให้ เอ่อ ลองตอบดูหน่อยซิ ทดสอบหน่อยซิว่าอ่านมาแล้วหรือเปล่านะคะ เอ่อ สัปดาห์หน้าก็งดเรียนเนาะ เนื่องจากครูติด อ่า ภารกิจลาราชการนะคะ ดังนั้นใน เอ่อ อินโทรของ เอ่อ สัปดาห์แรกก็เท่านี้นะคะ ให้รู้จักคำอธิบายรายวิชาแล้วก็รายละเอียดของรายวิชาแล้วก็เนื้อหาการเรียนการสอนเนาะ สัปดาห์หน้างดเรียนแต่ว่าต้องอ่านบทที่หนึ่งมาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันในสัปดาห์ต่อไปนะคะ อ่ะก็ขอบคุณทุกคนมากก็หวังว่าทุกคนจะ เอ่อ เข้าใจในความจำเป็นของครูเนาะ ก็ในสัปดาห์ที่สามไว้เจอกันในชั้นเรียนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลย อ่ะ สวัสดีค่ะ